พอดีผมได้มีโอกาสดูคลิปวีดีโอหนึ่งของ Nanake นะครับ ซึ่งหัวข้อประมาณว่าจะดีไหมถ้าได้รักใครในแบบที่เราเป็นนะครับอันนี้เลย ผมเลยอยากเอามาเสริมทางด้านมุมมองของนักจิตวิทยานะครับว่ามีต่อประเด็นนี้ยังไงนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้พูดถึงเคสนี้เคสเดียวนะครับแต่ว่าขอพูดแบบโดยรวมทั้งหมดเพราะผมคิดว่าหัวข้อนี้น่าสนใจมากนะครับว่า การที่ถ้าเรารักใครสักคนเนี่ย หาคนที่แบบรักเราในแบบที่เราเป็นดีกว่าไหมคือถ้ายาวสั้นๆเนี่ย ถ้าหาได้ในแบบที่เขาสามารถรับเราได้ทั้งหมดเลย มันก็ดีนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงคุณคิดว่าจะมีสักกี่คนบนโลกนี้ที่เขาจะสามารถรับเราได้ขนาดนั้นเนาะ มันยากนะครับ ผมเลยมองว่างั้นเราลองมาดูกันในกรณีที่ว่าถ้าเราไม่สามารถหาได้อย่างนั้นเนี่ย แล้วเราจะรับมือเราจะมีปฏิสัมพันธ์ยังไงกับคนรักที่เขาอาจจะมีบางอย่าง ที่เขาไม่ชอบในตัวเราความจริงก็เช่นกันมันก็คงมีบางอย่างที่เราไม่ชอบในตัวเขานะครับ อย่างในกรณีนี้ ผมว่าอย่างแรกเลยอ่ะ คือ มันมีอะไรเราต้องคุยกันนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นในเคสนี้เลยของคนที่มาปรึกษา Nanake เนี่ย เขาดูหนังโป๊นะแล้วก็แฟนเขาไม่ชอบ คือผมมองว่าก่อนที่จะทำตามที่แฟนบอกอะไรเงี้ย มันคุยกันได้นะถ้ามันหลายๆครั้งเข้าแล้วแบบดูรู้สึกว่าแฟนเขาซีเรียสเรื่องนี้อ่ะเราคุยกันได้นะครับว่าเอ๊ะ คุณลองมาคุยกันหน่อยไหมว่าเพราะอะไรคุณถึงไม่ค่อยอยากให้ดูหนังโป๊อ่ะ มันมีเหตุผลมีปัจจัยอะไรเบื้องลึก ที่ตัวคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ นะครับบางทีเขาอาจจะมีการเชื่อมโยง เรื่องการดูหนังโป๊กับ แฟนเก่าเขาบางอย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึงนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่สามารถรู้ได้มันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนคุยกัน นะครับและหลังจากคุยกันเสร็จเนี่ย มันทำข้อตกลงร่วมกันได้นะ มันต่อรองกันได้นะครับชีวิตคู่ผมมองว่ามันคือการต่อรองนะ มันไม่ได้หมายความว่าโอเคฉันยอมรับเรื่องนั้นได้เธอต้องยอมรับฉันเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันได้มันก็ดีอะแต่ว่ามันคนสองคนน่ะ มันความคิดมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับมันต้องลองมาคุยกันว่ามันทางไหนที่เราจะประนีประนอมและเสร็จแล้วเราสองคนไปด้วยกันได้ในและยังคงอยู่ในทิศทางเดียวกันได้ผมมองในรูปแบบนั้นมากกว่านะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงลองต่อรองลองคุยกันเอ้ยถ้าอย่างนั้นไม่ได้เนี่ยแล้วอย่างนั้นถ้าบางทีฉันมีอารมณ์แบบคุณจะให้ทำยังไง แล้วดูว่าเขามีคำตอบยังไงนะครับดีไม่ดีสมมุติบางทีเขาไม่สามารถตอบได้เขาไม่สามารถช่วยคุณได้เนี่ยเขาก็อาจจะต้องยอม ให้คุณกลับไปดูเหมือนเดิม มันก็เป็นไปได้นะครับ แต่มันมีอะไรผมย้ำเลยนะสำคัญมากในชีวิตคู่นะครับต้องคุยกัน นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากคุยกันนะครับ มันคนเรามันไม่ได้มีเรื่องที่เข้ากันไม่ได้หนึ่งเรื่องเนาะมันก็มีหลายๆเรื่องแตกต่างกันไปนะครับ ลองดูว่าปรับจูนกันแล้วเราทั้งสองคนทำเต็มที่แล้วเนี่ย มันยังเข้ากันได้ไหม ถ้ามันยังเข้ากันไม่ได้เนี่ย มันก็คงต้อง พิจารณาทางอื่นนอกจากการคบกันนะครับ มันก็มีหลายครั้งนะครับที่คนเราเนี่ยมันรักกันมากแต่ว่า มันก็มีอะไรที่มันต่างกันเกินไปอ่ะจนสุดท้ายมันก็ต้อง แยกจากกันนะครับเพลงยังมีแต่งมาในลักษณะนี้หลายครั้งมากมายนะครับ ที่การที่เราพยายามทำอะไรอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ มันไม่ใช่ทางออกของเราทั้งคู่ มันก็คือการจากกันด้วยดี ความรักเนี่ยเป็นเรื่องของคนสองคนนะครับ คุณสามารถ ฟังความคิดเห็นของคนภายนอกได้มากมายเลย แต่คุณอย่าลืมว่า คนที่จะตัดสินใจชีวิตคู่ของคุณเองมีแค่คุณกับคนรักของคุณนะครับ เพราะฉะนั้น ลองทำเต็มที่ถ้าคุณยังรักเขาอยู่และสุดท้ายผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงมันก็อาจจะถึงเวลาที่คุณต้องคิดว่าคุณจะเดินหน้าต่อกับเขาหรือว่า จะเปลี่ยนสถานะ ไปเป็น อะไรสักอย่าง ที่เรายังรักกันรู้สึกดีกว่ากันแต่ไม่ใช่คนรักที่จะเดินไปข้างหน้าพร้อมกันนะครับ ผมมองว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอนะครับ บางคู่อาจจะโชคดีหน่อยเจอคนที่มีลักษณะคล้ายๆกัน มีเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องปรับกันเยอะ ก็โอเคไป แต่บางคู่อาจจะลำบากหน่อยทั้งที่รักกันมากแต่ว่ามี การดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันเหลือเกินนะ แต่ถึงเวลานั้นถ้ายังตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน มันก็คงต้องหาทางปรับจูนซึ่งกันและกันครับ แน่นอนว่ามันคงไม่มีอะไรที่มัน 50-50 อย่างนี้เสมอไป บางทีหนักนิดเบาหน่อยอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ต้องยอมเขา ตรงกันข้ามในบางเรื่องก็อาจจะเป็นเขาเหมือนกันที่ต้องยอมเรานะครับแต่สุดท้ายคือการพูดคุยและปรับจูนกัน ฟังความคิดเห็นจากคนรอบข้างได้นะครับ และเอามาปรับในแบบของเราไม่มีใครรู้เรื่องราวชีวิตคู่ของคุณดีที่สุดเท่าคุณสองคนครับพยายามเต็มที่แล้วถึงแค่ไหนมันก็คือแค่นั้น ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน ได้พบกับรักที่ดีๆนะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับจะมีสาระดีๆทางด้านจิตวิทยาจากมุมมองนักจิตวิทยา ในแต่ละเรื่องนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับสวัสดีครับ